สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายเพจเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
แบบนี้ที่ติด perfect
วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียน วิธีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเราทำอะไรกันอยู่นะคะ
โรงงานนรก
โรงงานนรกนะคะ คือตอนนี้เราอยู่ที่ โรงงานคั่วกาแฟนะคะ คือเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการแบบ ทำกาแฟตั้งแต่แบบต้นยันจบเลยนะคะ ว่ามันจะทำยังไง ตอนนี้เราก็กำลังคัดเลือกเมล็ดกาแฟแล้วก็ ส่วนที่เสียของกาแฟกันอยู่
อย่างนี้เหรอ
นี่นะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เรากำลังแบบคัดเลือกเมล็ดกาแฟที่มันเสียอยู่นะคะ
เขียวๆดำ
ขึ้นราขึ้นรามันจะมี
คือมันเสียทุกอันป่ะ
นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นกองเมล็ดกาแฟที่เรานะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปแบบ roasted นะคะคือก่อนที่เราจะเอาไปคั่ว
รู้แล้วแล้วก็โยนไปแม่งเลยอันไหนดำปุ๊บโยนดำโยน
เป็นไงบ้างคะโรงงานนรก
เหม็นค่ะ
enjoy ไหมคะ
ถ้าจอยเธอจะเลิกวงไหมล่ะ
<laughs>
Enjoy the workshop
So
Jamaican Mountain.
this one is come from Jamaica นะคะ
Yeah.
Blue Mountain Coffee นะคะ
So there's a not a high price, 10 times than this one.
อ๋อเป็นเมล็ดกาแฟที่แพงที่สุดของที่นี่นะคะคุณผู้ชม
Yeah.
แต่แบบมองเห็นว่าแบบเม็ดสวยมาก ถ้าเทียบกับอันนี้ <laughs> อันนี้มา จาก
It's another kind.
ยูโทเปียนะคะ
It's another kind from
อ๋อ
different. See?
yeah.
Okay. The smell. But some
Yeah. อันนี้เป็นกระบอกนี้เป็นจากจาเมกานะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้คืออันนี้แล้ว roast แล้ว
different.
อ๋อ
You see? Okay.
Can I smell?
Okay.
อืม
Okay.
อันนี้มาจาก เอธิโอเปีย อันนั้นจาเมกา นี่980นะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ วันนี้เมล็ดกาแฟของอะไรนะจากประเทศไหนนะเอธิโอ จาไมกา 5,000อุ้ย หอมมากเธอจริงๆค่ะทุกคนกับการคัดเลือกเม็ดกาแฟค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน นี่ข้าวสนุกไหม
เยี่ยม
<laughs> สนุกไหมจ๊ะ <laughs> ฟันมาก อันนี้จาก อินโดนีเซียนะคะ โคลอมเบีย แล้วก็อันนี้มาจากไหนเอ่ย somewhere อ่าฮะ
Mandalin and the Mandalin, if I like, I want to the difficult. Mandalin and the mocha, half and half, can drink. Yes, because coffee have a no same.
สนุกเลยอะ ที่เราคัดแยกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปคั่วกันนะคะ
Yeah. So 烘焙者咖啡, you know what 烘焙 means, right? Roast, right? Baking,
อ่าฮะ
bakery or so, right? So it's the person, right? Like ninja, 忍者, right? Yeah. So the reason why we came up with this English name is because roast means 烘焙, and the roast ting is my family name, Ting.
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมทั้งหมดของวันนี้นะคะ ยังไงขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ